เป็นแนวทางในการเพิ่มมูลค่าให้กับเศษขยะพลาสติก จนนำไปสู่การผลิตไม้กวาดเรียกทรัพย์ ว่าแต่ทำไมต้องชื่อว่าไม้กวาดเรียกทรัพย์ตามไปหาคำตอบกันเลยค่ะ หน้าตาอาจจะไม่เหมือนกับไม้กวาดที่เราเห็นทั่วๆไปนะคะเพราะว่าไม้กวาดด้ามนี้เนี่ยทำมาจากพลาสติก แถมยังเป็นพลาสติกขยะที่นำมาใช้งานใหม่ให้เกิดประโยชน์ จนเกิดเป็นไม้กวาดเรียกทรัพย์ได้ค่ะนับว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะที่ทางสำนักพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และพันธกิจสังคม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จัดขึ้นนะคะเพื่อเพิ่มศักยภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนระดับตำบลในจังหวัดตรังค่ะเพื่อนำไปสู่ชุมชนเข้มแข็ง พร้อมร่วมกันขับเคลื่อนไปสู่การเป็นเมืองน่าอยู่ด้านการจัดการขยะนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนการทำไม้กวาดเรียกทรัพย์กันสักหน่อยนะเขานำขวดพลาสติกนะครอบไปที่แกนเครื่อง จากนั้นหมุนที่จับเลยค่ะ แกนมันก็จะปั่นขวดพลาสติกให้กลายเป็นเส้นออกมา เมื่อได้ความยาวและจำนวนเส้นพลาสติกที่ครบแล้วนะคะ ก็จะนำไปประกอบเข้ากับท่อ PVC ในที่สุดก็ออกมาเป็นไม้กวาดค่ะ ประโยชน์หลักๆนะคะ ช่วยอะไรได้บ้างมาดูกันนะคะ ประโยชน์ของไม้กวาดเรียกทรัพย์นะคะ ก็คือกวาดสิ่งสกปรกให้ออกไปนะคะแล้วก็ยังสามารถนำความรู้ไปต่อยอดทำเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้สู่ชุมชนอีกด้วยค่ะ นี่แหละค่ะจึงกลายเป็นที่มาของชื่อไม้กวาดเรียกทรัพย์ค่ะ เพราะว่าทำขายแล้วได้เงินนั่นเองค่ะ ทางนี้นะคะทางสำนักพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และพันธกิจสังคมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ก็ได้ถ่ายทอดและฝึกปฏิบัติการทำไม้กวาดเรียกทรัพย์ให้กับคนในชุมชนนะคะเพื่อที่จะได้นำความรู้ไปทำไม้กวาดเรียกทรัพย์ขายสร้างรายได้ รวมทั้งช่วยหาตลาดรองรับเอาไว้ให้อีกด้วยนะคะก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากกันนะคะ เพื่อช่วยลดขยะแถมยังสร้างรายได้เรียกทรัพย์เข้ามาได้อีกด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ